อ่ะตอนนี้นะ มาอยู่ใน อยู่ในที่ขึ้นชื่อว่า ให้มีคนที่สั่งให้โดดลงไปเนี่ย อะไรกันเนี่ย อ่ะมันอยู่ในแมปนี้นะ ชื่อว่ากระดูกหัก ID หรือ IV ก็ไม่รู้ ID มั้ง เป็น header อะไรบางอย่างนะ ตอนนี้เราฟาร์มมาบางส่วนเหลือ spawn level 5แล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา อะไรอะ เอ้ยทำไมแปลกๆเอ้ยลองโดดแบบนี้ดู เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอันนี้ไม่ได้แล้วอะ นี่แน่ เอ้ยมันในนี้ไม่ได้ เอ้ยมันเวียนหัว เราเปิดใช้งานไปก่อนอ่ะ เอ้ยมันเป็นอะไรอะ เอ้ยอ๋อเรา ใช่ไหมนะ มันในนี้อะ อ๋อ ไปกดตรงนี้เฉยเลยนะนี่อ่ะซูมเข้ามาเอาซูมไม่ได้แล้ว ใช้งานสองอันได้ปะ ตอนนี้เราลูกธนูเอาลูกธนูก่อน อ่ะ เปิด ใช้นี้อ่ะ ปิดโอ้ตอนนี้อาจจะฟาร์มเงินได้เยอะขึ้น ตอนนี้ หินเอือ เงินเยอะมาขึ้นไหมนี่แน่โดนหิน ตอนนี้ ใช้ลูกธนูโอ้โห หักหลายส่วนเลยนะ เอ้ยใช้สองอันนี้มันโคตรดีเลยอะ แต่ว่าเราจะใช้ทุกอันได้ไหมเลเวลต้องสูงก่อนโอ้มีคนเลเวล50ด้วย ที่หนึ่งนะ ตูม อุ้ม อุ้มอุ้มนี่แน่โดนหิน อ่ะดูกันโอ้โห โอ้ โอ้นิดเดียวเองโอเค เมื่อกี้หักแบบเกือบทุกส่วนเลยอะ200,000แล้วนะ อีกไม่ถึงครึ่งทางนะ ตอนนี้หมุนโชคเลยนะเอื้อ เอื้อนี่เนี่ยเอื้อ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 หนึ่งกระดูก โอ้เรามองเราโอ้เอ้ยน้อยกว่าเดิมอะเดี๋ยวนี้แถวนี้น้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิมเลย อ่ะ ต้องแถวนู้นมั่งแถวนู้นแหลมแหลม มันนี้แหลมแหลม นี่แน่ ต้องโดดลงไปอย่างนี้ นี่ต้องอย่างนี้ก่อนถึงจะ เอื้อนี่โอ้ยเอ้ย เอ้ย right elbow โอ้เอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเคยเจอนะ right elbow ตอนนี้ได้ เออ right elbow เมื่อกี้นะเอ้ย แสดงว่าไลท์เอลโบไม่ได้ฟาร์มเงินให้เราเลย ทึ่ง ซึ่งสีไม่ใช่ทึ่ง โดดเอ้ยเลยลงแถวนั้น แถวนั้นแถวนี้แถวนี้อาจจะได้เงินเยอะ นี่แน่นี่แน่ แถวนี้ อ่ะ แล้วก็โดดมันลงไปตรงหินตรงหิน ตูม นี่แน่ ดูสิว่าโดนหินตรงนี้ไหม โอ้โดนนิดหน่อยเองโดนนิดหน่อยมาได้เท่าไหร่ โอ้เกือบหมดอีกแล้ว 39,000เกือบ 40,000 เฮ้ยทำไมไอ้ส่วนที่มันไม่เกือบหมดมันได้ 50,000 กว่าตอนแรกอะ ทำไมเอ้ยลองเปลี่ยนในนี้ไปแบบเป็นแบบ แมปเดิมนี่แมปเดิม เดี๋ยวจะสปอนให้ทุกคนดูนะว่า อันไหนอะมาใจนี้ อ่ะนี่นะ หนึ่งที่หนึ่งอันนี้อันที่สี่อันนี้อันที่หนึ่งนะ มาสปอนที่หนึ่งคลิกเพื่อเริ่ม มาเลยอันที่หนึ่ง นี่อันที่หนึ่งนะ มาเริ่ม ที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้ยังไม่โดนหินนะ ยังไม่โดนหินยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่โดนหินนะ โอ้มีคนมาถูกเราอีก ช่วยมากนี่ยังไม่โดนหินนะได้ 6,000 นะ มาแล้วอันที่ถูกหิน ถูกหินนะแล้วจะสปอนให้ทุกคนดู อันที่ถูกหิน โอ้ลอย นี่คือส่วนที่ถูกหิน นี่แน่ นี่คือการที่ถูกหินอันนี้ยังไม่ค่อยมากนะเดี๋ยวจะสปอนให้ทุกคนเต็มๆ 8,000 นะ ของเต็มๆอ่ะของแท้อ่ะ ของแท้อยากเจอของแท้ใช่ปะล่ะ นี่ของแท้ โอ้ของแท้ของแท้ไม่ใช่ ของแท้ นี่ของแท้ ของแท้นะ ดีนะ 13,000 ตอนแรก 30,000 นะ stop stop stock stock มา stop ชื่อจุดสาม อ่ะอันที่สอง อันที่สอง ไอ้ธุรกรรมคืออะไรอ่ะ นี่คืออันที่สอง นะหิน หินแถวนี้แน่เลย นี่ แถวนู้นแถวนู้นนี่แน่แถวนี้แถวนี้ นี่ไง นี่แน่ นี่นะ นี่นะโดนเต็มๆ 34,000 อันที่สามนะอันที่สามมาดูกันอันที่สาม อันที่สาม เป็นยังไงอันที่สาม อันที่สามเป็นยังไงเอ่ยมา ลุ้นกัน คนลุ้นนะ นี่แน่ อันที่สามเป็นยังไงคนลุ้นกัน คือมันต้องบังคับด้วยการเลื่อนด้วยอ่ะ ดีแน่ อันที่สองนี่คือตกใจแล้วนะ จมน้ำ คนตายจมน้ำ 20,000นะ น้อยกว่าอันที่สามนิดหน่อย น้อยกว่าอันที่สามไม่นิดหน่อยดิ เยอะเลย อ่ะ ไม่มีขึ้นให้ว่าอยู่อันไหนอันไหน 400,000 อีก 70,000 กว่า อันนี่คืออันที่เราเพิ่งปลดล็อกมา มาดูสภาพกันว่าเป็นยังไง โอเค โอเค ประมาณนี้ เอื้อ ดีเนี่ย
ไปขยายออกในโลกของโซเชียล
นี่คือสภาพ
แต่ถ้ายังไม่ลงมือให้เร่ง
เท่าไหร่
สามารถไปต่อได้
24,000ฮะ น้อย สรุปอันที่สองชนะ อันที่สอง 30,000 กว่านะ แต่กระดูกหรือส่วนไรหักเกือบหักจะหมดแล้วนะ อยู่แล้วนะ เนี่ยนะ มาสรุปฟาร์มนี้ไปก่อน เพราะว่าอันนี้มันสูงดี นี่เน่ อันนี้มันสูงดีนะ ก็คือสเต็ปมันใช้ได้แค่อันเดียวเหรอ อ๋อรู้แล้ว อันนี้ ดูปะ มันใช้ได้แค่อันเดียวโห เอ๊ะกระโดดแบบสูงๆอะเนี่ย มา นี่คือ ส่วนที่หนึ่ง นี่แน่ ส่วนที่สอง นี่แน่ โอ้โห เลือดออก โอ้เลือดออก ตกใจแล้วก็ต้องเลือดออก มา โอ้โห 50,000เซเลนเทสสีแดง เอ้ยแต่ตรงส่วนนี้ไม่มีอะไรนะ เอ้ย เออไม่ดิ ลงมา เอามานี่ <laughs> ปล่อยตัวลงไปเลยอะ ป้าง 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 อันที่ห้าคือแมปน้ำแข็ง แน่นอนนะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้นึกว่าถึงแล้วนะเนี่ย อันที่ห้าเป็นยังไงมาดูกัน นี่คือส่วนแรก ส่วนที่สอง ส่วนที่สองเหมือนกับเป็นที่สี่เลย เฮ้ยทำไมไม่ถูกส่วนที่สองอ่ะ อ๋อถูกแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรนะ 20,000นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้หกน้ำแข็งแน่เลย อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งโอ้ไม่ถูกอีก ส่วนที่หนึ่งอันนี้แล้วกัน นี่เนี่ย ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม คืออันนู้นฮะ ส่วนที่สามนี่เป็นยังไงเบอร์ไปเลย164ความเร็ว รวมกันได้ โอ้เหลือส่วนหัวนะ เอ้ยมันก็อย่างนี้ก็ดีนะ แต่ถ้ามีหัว โคตรแง้วเลย มาความเร็วความเร็วไม่มีฮะ ความเร็วอ๋อนี่ไงข้างล่างมีบอกดู ไหนนะ เอ้ย เปล่านะอันนี้ไม่ใช่นะ เอ้ยเกือบแล้ว โอ้โดนมานี่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สามเอ้ยส่วนที่สามนู่น นี่อันนี้ส่วนที่สาม ได้แน่ เป็นยังไงตีลังกาไปเลยตีลังกาตบหลังไปเลย รู้จักเปล่าตีลังกาตบหลังโห โอ้โหครึ่งตัวเลยแหละไม่ครึ่งตัวแล้ว โอ้โหเลเวล7แล้วนะ มาโหรับเลยแล้วเหรอ มาอันนี้อันสุดท้ายนะ เหลือจบคลิปแค่ตรงนี้ก็พอนะ อ่ะ ตูม เอือ ตอนนี้ก็ ขอตาย ขอตายไปกับ ช่องนี้ ขอ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ฉันจะตายแล้ว